มาแล้วครับขวัญใจมหาชนนะครับผมทีมงานของแอ๊ดเทวดานะครับ
ความเบามีให้เห็นครับ
มาเบิ่งนะครับ
วงการเผาใหม่เบาบาง
เมื่อนี้สิได้ตัวเลขใดนะครับเมื่อนี้นะครับ
เบา เบาแล้วนะครับ
โยก โยกนิ่มๆเลยบานนี้นะครับ
ฝนก็สิตกเพราะฝนนะครับ
ร้อยห้าสิบคะแนนผ่านไป
ปวด อ่าต้องการอีกร้อยเจ็ดสิบกว่าแต้มก็จะได้จวด
วันนี้ชุดใหญ่นะครับชุดใหญ่นะครับวันนี้มาหมดเลยนะครับ
เลขเลขยังก่อนนะ ยี่สิบห้าหกสิบห้า ครับ
วันนี้มาเบิดเลยนะครับวันนี้ชุดใหญ่นะครับชุดใหญ่นะครับ
ครับเลขที่ ง่ายๆที่สุดนั่นคือสี่แปด
ครับ
ทาง
ควรบังบ่ของเขาเลย ลงกันไปครับ ความเบานี่ให้เห็นนะครับเด้อ อเจริญพล แปดสิบ อยู่กับฝนอดหลอด
รอคุยตัวเลขนะครับรอรอรอคุยตัวเลขกันอยู่นะครับตอนนี้ บ่รู้ว่าตัวเลขสิออกตัวเลขใดนะครับ เงินสี่แสนบาทนะครับ สำหรับทีมงานของแอดเทวดามื้อนี้นะครับ ดอมกระปอมดับนะครับ ทีบไก่น้อย กาโตะนะครับ แอดอาจารย์แอดเทวดานะครับ มาเบิดนะครับครบทีมนะครับ แต่บ่เห็นนายชลิเปานะครับบ่รู้ว่าไปไปไสนะครับ
พ่อข่าว ขวัญและกำลังใจของทีมงาน
เดี๋ยวรอนะครับรอรอปัด
แอดเทวดา
รอคุยนะครับ
นะครับ ครับเราคุยกันเสวนากันเลยนะครับผมไปสี่สิบกว่าปั่นคุยเลยนะครับ หลักดับ นะครับยี่ห้อแอดนะครับ
เดี๋ยวรอนะครับ รอรอรอนะครับ อยู่ในช่วงตกแต่งนะครับ เดี๋ยวตัวเลขออกทายเบิ่งใหม่นะครับ
ครับก็ขอขอบคุณทางผู้เดียวนะครับจากอำเภอโพนทรายกับสื่อน้ำ เป๊ปซี่ให้พ่อแดนโจนะฮะ
ฝนก็สิตกเพราะฝนนะครับโอ้ย บัดบั้งไฟจั่งซี้ บั้งไฟเงินหลายผัดฝนสิตกนะครับ เบิ่งครับ
กับออฟนะครับออฟน้องหมีออกมาหามูในยุโรป
เมื่อกี้ยังแดดเปรี้ยงๆอยู่ครับ แอดเทวดาขึ้นฐาน
กับย่ายนะครับย่ายเสือสีดำ
ฟ้าครึ้มมาเลยนะครับ
ที่เล่นกันกับน้องบรรจุโพนนั่นสามเจ็ดไปมอบตัวในเด้อไอเด้อ
เหลือรอคุยตัวเลขนะครับ ตอนนี้ ปัจจัยสี่แสนบาทนะครับบ่รู้ว่าจะออกหรือบ่นะครับ เดี๋ยวรอรอฟังตัวเลขนะครับ ยังตึงราคาอยู่นะครับ ช่วงนี้ยังบ่ได้คุยนะครับ คุยกันตัวเลขยังบ่ทันตรงอยู่ครับช่วงนี้ ช่างบ่ต่อยนะครับ ตัวเลขสูงแฮงนะครับ ช่างไม่ต่อยนะครับ บังนี้นะครับ
มัดเด็ดอีกหนึ่งมัดยังเหลืออยู่ด้วยท่านเด้อกล้องขาด บังทุดท้าย คิวถนัดนะครับ
กับน้องเพชรบ้านแดงนะครับช่างช่าง ขอสูตรเจ็ดสิบสิบวิ เรื่องของเรื่องมันนั่น แต่พี่น้องแฟนพันเสียอยากแปดยี่นะครับ มันก็เลยบ่ได้กัน ช่างไม่ต่อยถ้าผู้ใดเสียเอานะครับเงินสี่แสนนี่แจ้ง ทางช่างพอต่อยพี่น้องคุยกันเอาวัน กับเพราะว่า พี่น้องไล่ก่อนสร้างเลยบ่ได้เรียน ครับขออนุญาตนะขออนุญาต ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆนี้หลาย ขอให้เงินแอดเทวดา จงโชคดี
สามสองไป ไปแล้ว ไปแล้วจ้า จากเดินทางไปเรื่อย บินแบบต่ำ
โอ้ยทีรี่เลย
จากตัวเลขลุ้นกันเบิ่งกันเอานะครับพี่น้องกำหนดตัวเลขไหนก็เบิ่งกันนั้น
ทะลุเมฆวะ
ติดแต่บ่เห็นยอดเห็นข้อนะครับ
ไปอีกไปอีก
บ่เห็นยอดเห็นข้อนะครับเมฆเมฆหนานะครับเมฆต่ำนะครับโอ้พี่สอดแล้วครับพี่สอดแล้ว
เออทะลุเมฆ แอดเทวดา ปีศาจหางจากหัวเมือง
โอ้ย
ทิศทางไปถึงกองถึงมองพร้อมนะครับ
มันบ่เห็นนะครับซูมซูมซูมบ่เห็นนะครับ
คนละทาง
โยก
ตอนนี้ว่างหางแล้วครับ
โยกติด
ว่างหางแล้วนะครับว่างหางแล้วนะครับ
เรียบร้อย
องศาสูงครับ
รอหัวไฟแดงครับ
หัวไฟยังบ่เปิดนะครับตอนนี้ โอ้เสียดายมากๆนะครับซุ่มมัน ฝนสิตกนะครับ
เมฆอยู่บ้าน สิงห์มันตัดซากได้แอดเด้อบางสุดท้าย บ่เว้า คำถาม มันมันบ่ตัดซากแล้วมันว่าหางแล้ว แล้วก็เมฆไหลอัดนะ
ตอนนี้ว่างหางแล้วนะครับ
ทิศทางดีทิศทางงามท่าน
ทิศทางดีองศาสูงเบานะครับ
อดใจรอนะครับ เมฆหนาเติบนะครับก้อนนี้
เมฆหนานะครับ
หางดี
หางดีครับเบื้องต้นนะครับ
ท่านมันติดตลอด
รอยคะแนนผ่านไป
หมุนเด้อหมุนเด้อหมุนรอบเด้อ วนไว้วนไว้อัดวนไว้
เมฆนะครับโอ้เสียดายนะครับบ่เห็นหย่อยเห็นคอนะครับเบิ่งครับมันเป็นเมฆดำนะครับ ฝนสิตกนะครับ เดี๋ยวรอฟังนะครับรอฟังอีกจักหน่อยนะครับบั้งไฟลงมาใกล้ๆเดี๋ยวถ่ายเบิ่งใหม่นะครับ
กรรมการอนุมัติขออีกสามร้อยนะครับ สิบห้า
ภาพอาจจะบ่ชัดนะครับเนื่องจากบั้งไฟมันอยู่สูงอยู่ครับมันซูมบ่ติดนะครับ
หกสิบห้า
เบิ่งแบบมั่วๆนะครับผม เบาแห้งนะครับโอ้เสียดายนะครับซูมบ่ติด
เจ็ดสิบ
ให้ความสนใจให้ความสนใจดูด้วย บ่ต้องแนบไกลท่าน
ตั้งดูการในความสนใจด้วย
โอ้ซูมบ่ติดครับซูมบ่ติด
ตอนนี้กำลังได้เก้าสิบ
เห็นเห็น
ดูกันไปก่อนแม่งามงอนอย่าเพิ่งดีใจ นะ
เออมันกระทานี่มันแสดงกันจะออกจากมาคนนี้
สามร้อยสิบคะแนนผ่าน ดูกันครับดูกันครับ
โอ้ซุ่มบตีครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับ โอ้ เห็นหน่อยๆนะครับ แต่ว่าเบาแห้งนะครับ เห็นหน่อยๆนะครับ เห็นหน่อยๆว่าเบานะครับ
สามสิบ
ปลายหางนั่น
ปลายหางนะครับ ปลายหางนะครับ
เอ
หางเสียบ
เสีย
หางเสียบนะครับ
บเสีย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 บ เสียบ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 ตึ๊ก อ่ะ ท่านครับ นี่บ่เลขทำมูนี่ อ่ะเพราะว่ามันจำได้ทางเด้อ สามร้อยสี่สิบแปด
สามร้อยสี่สิบแปดคะแนนครับผม
ครับ
ทีมงานของแอ๊ดเทวดานะครับ
อ่ะ
หางเสียบนะครับ แอ๊ดเทวดานะครับ หางเสียบนะครับจังหวะสุดท้ายนะครับ โอ้นะครับ เป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้นะครับ แก่หางเสียบมาสองมือแล้วนะครับ ช่างไม่มีนะครับ ช่างไม่มีตัวเลขนะครับบตีจักบาทนะครับ เงินช่างนะครับ ถือว่าหมานนะครับมือนี้ ช่างนะครับ ช่างหมานนะครับ เงินบ่ออกจักบาทนะครับ เงินช่างครับ